ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมใครสนใจซื้อขายรหัสเกม FIFA เกม ROV นะครับผมมีคนนี้มาแนะนำนะครับผมแอดฟินนะครับผมซื้อขายรหัส FIFA และรหัส ROV นะครับผมเครดิตแน่นๆนะก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวทีมกันนะครับผมเป็น full team บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมปี 19 UCL นะส่วนมากจะเป็น 19 UCL นะครับผมมูลค่าทีมอยู่ที่ 37,000 ล้านนะครับผมก็ คือ เลวานนี่มันจะไม่ใช่ปี 19 UCL นั้นเพราะว่าปี 20 TY นี่มันเก่งกว่านะครับผมแล้วก็ตัวข้างในก็แต่ละตัวนี่โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับผม โอเคก่อนที่จะ ไปดูทีมกันนะครับผมขอบคุณ ID ที่ส่งมาทางเพจด้วยนะครับผมน้องคนนี้เลยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมโอเค ไปดูทีมกันเลยดีกว่านะครับผม full team บาเยิร์นมิวนิกนะไป ก็นี่เลยนะครับผมเป็น full team บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมปี 19 UCL บวก5นะถือว่าบวก5เยอะเลยนะเกือบทั้งทีมเลยนะครับผมก็มีทั้งตัวจริงตัวสำรองนี่คือเต็มไปหมดเลยนะครับผม สุดยอดนะ โอเคเดี๋ยวไป เริ่มกันที่ปีกสองข้างกันก่อนนะครับผมเป็นฟิลิเป้คูตินโญ่นะปี 19 UCL นะบวก5นะครับผมกับแซดชินาบรีนะครับผมอ่านว่าแซดกานาบี้หรือ แซดนาบี้ก็ได้นะแล้วแต่คนจะอ่านนะครับผมโอเค แซดนี่บวก2นะ ทีมเขาก็โอ้โหแซดบวก2นี่ถือว่าเก่งแล้วนะครับผมแต่2ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคูตินโญ่บวก5นี่โอ้โห ความเร็ว speed ต้นคล่องตัวนี่คือเยอะเลยนะแต่ความเร็วมันน้อยไปหน่อยนะ speed ต้นมันเยอะมากนะครับคูตินโญ่ ยิงไกล117ควบคุมบอลเลี้ยงบอลคล่องตัวโอ้โหคูตินโญ่นี่สุดๆนะครับผมแซดนี่ก็จะเร็วนะเร็วแล้วก็ถือว่าเบียดได้นะใครที่เคยเล่นแล้วนะครับผมก็มันสามารถเบียดได้นะแบบมันเร็วด้วยแล้วก็บังได้บี้บี้ไปได้อะไรประมาณนี้นะ โอเคนะครับผมเปิดบอลก็ดีนะแซดนะ โอเค stat ประมาณนี้ พลังแฝงก็คูตินโญ่นี่บวก5นี่6ดาวนะมีเลี้ยงบอลผ่านมี long shot มี flair finesse shot แล้วก็ selfish นะโอ้โหถือว่าเยอะเลย ครับแซดนี่ก็4ดาวเลี้ยงบอลเร็วเลี้ยงบอลผ่านเลี้ยงบอลผ่านเลี้ยงบอลเร็วพูดอะไรของคุณ long shot แล้วก็ flair นะครับผมอันนี้บาดเจ็บนี่ไม่น่าจะเกี่ยวโอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ2ตัวนี้ กองหน้านะผมเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ 20 TY นะบวก2นะ ปีนี้นี่ คือปี 19 UCL มันคล้ายๆกันเลยนะ แต่แค่มันไม่มี power header นะครับผมก็ปีนี้มันมี power header ทำให้การยืนกองหน้ามันถือว่ามันน่าจะโอเคกว่านะครับผมเพราะว่ามัน สามารถแบบมงได้อะไรได้ ไม่มีมันก็มงได้นะ แต่ถ้ามีมันก็จะดีกว่านะครับผมสำหรับเลวานดอฟสกี้ราคาก็อยู่ที่ 1,250 ล้านนะตอนนี้ราคากำลังลงนะครับ แต่ถ้าเป็น limited เมื่อไหร่ก็น่าจะขึ้นอยู่แหละนะครับผมโอเค เมื่อกี้ลืมให้ดูราคานะครับผมคูตินโญ่บวก5นะ2,500 ล้านนะแซดนี่บวก2นี่680 ล้าน ถ้าบวก5อยู่ที่ 6,500 ล้านนะครับผมสำหรับแซดชินาบรีนะโอเค หน้าต่ำนะครับผมเป็นโทมัสมุลเลอร์นะปี 19 UCL บวก5นะครับผม stat ก็ถือว่าโอ้โหใช้ได้เลยนะครับผม4ดาวนะพลังแฝงก็ได้รับบาดเจ็บยากแล้วก็ยิงซ้ายค่อยนะครับผมแล้วก็เปิดขวางสนามได้ดีนะประมาณนี้จบสกอร์ก็เยอะ ยืนตำแหน่งก็เยอะนะครับผม คล่องตัวอาจจะน้อยหน่อยแต่ความเร็วก็ใช้ได้นะ100ขึ้น100พอดีเลยนะเลี้ยงบอลคู่บอลก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ราคาก็อยู่ที่ 1,000 ล้านนะบวก5นะครับผมโอเคเนาะสำหรับโทมัสมุลเลอร์ พลังแฝงพลังก็ถือว่าใช้ได้นะ เป็นตัวทำเกมหน้าต่ำนะโอเค กลางรับ 2 ตัวนะครับผมเป็นโจชัวคิมมิดนะครับกับลีออนกอเลสกานะ ก็ประมาณนี้เลยนะ stat 2ตัวนี้ความเร็วก็ถือว่าใช้ได้นะ105 102เป็นกลางรับที่ถือว่าเร็วอยู่นะคิมมิดนี่ก็มันจะตัวเล็กหน่อยนะกอเลสกาก็จะตัวใหญ่นะครับ โอเคนะ stat เกมรับก็ส่งเรื่องอะไรนี่คิมมิดจะดีนะโอ้โหเกมรับนี่ดีกว่ากอเลสกาเลยนะแต่ถ้าเทียบกันจริงๆนี่รูปร่างนี่ เขาเรียกว่าไงตัวเล็กกว่ามันสู้เกมรับยากนะมันเข้าบอลไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ดูจาก stat ก็น่าจะเก่งอยู่แหละนะโอเคความอึดก็เยอะนะ115เลยนะครับผมแข็งแกร่งอาจจะน้อยไปหน่อยนะ โอเคพลังแฝงก็คิมมิดนี่4ดาวนะมีเปิดบอลดีด้วย Early Cross มี long pass แล้วก็ playmaker นะ กอเลสกามี long shot แล้วก็ drive to tackle นะครับผมตัวนี้นี่แนะนำนะใครที่หากลางรับดีๆนะมี2ตัวคือกอเลสกากับซิโซโก้นะเก่งนะครับ2ตัวนี้นะ โอเคราคาคิมมิดบวก5นี่1,370 ล้านกอเลสกาบวก5นี่4,700 ล้านนะครับผมโอเค แบ็กซ้ายกับแบ็กขวานะครับผมเป็นดาวิดอาราบากับเบนจามินปาวานะครับผมตัวนี้ก็ ปาวานี่ตัวใหญ่นะ186นะครับความเร็วก็ถือว่าพอมีนะความเร็วขึ้น100ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับผมอาราบานี่ก็180นะความเร็ว112เลยนะโคตรเร็วนะครับ แล้วเข้าบอลดีด้วยเกมรับนะครับผมอาราบา ประมาณนี้นะ stat ก็ใช้ได้อยู่นะเข้าสกัดนี่เยอะอยู่นะมงบอลก็เยอะนะปาวามันเล่นได้ทั้งหลังเล่นได้ทั้งแบ็คเลยนะครับผมก็ถือว่าสารพัดประโยชน์นะตัวนี้ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะ stat พลังแฝงก็อาราบานี่4ดาวมี long shot taker นะครับผม ปาวานี่4ดาวเหมือนกันมี header นะครับผมประมาณนี้นะ โอเค กองหลัง2ตัวนะครับผมเป็นนิคาสซูเล่กับเจโรมโบเต็งนะซูเล่นี่ความเร็วเยอะมากเลย108นะแต่ speed ต้นมัน90นะก็ถือว่าไม่ช้าจนเกินไปนะครับผมโบเต็งนี่ก็ความเร็ว100นะแข็งแกร่งนี่พอๆกันเลยนะ110 112นะ พุ่มบอลอะไรประมาณนี้สไลด์เยอะนะครับผม พุ่มบอลก็ประมาณนี้นะเข้าสกัดได้อยู่นะตัวใหญ่2ตัวนี้คือแบบ ตัวใหญ่แล้วมันเร็วเข้าดีมากนะครับผม2ตัวนี้รูปร่างก็หนาด้วยนะโอ้โหโบเต็งกับซูเล่นะ พลังแฝงกันโบเต็งนี่มี long pass นะครับผมแล้วก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ long throw นะ ซูเล่นี่ไม่มีพลังแฝงนะครับผมโอเคราคา2ตัวนี้ก็ซูเล่นี่ 2,000M นะบวก5โบเต็งนี่บวก5นี่ 1,080M นะครับผมโอเคเนาะ มาที่ผู้รักษาประตูนะครับผมเป็นมาเรลนอยเออร์นะปี 19 UCL บวก3นะจริงๆเจ้าของ ID เขาจะซื้อบวก5นะแต่มันไม่มีขายนะครับผมก็เลย ได้เป็นบวก3นะครับผมแค่บวก3ก็เก่งแล้วนะครับผมขึ้น100ทุกอันเลยนะถ้าจัดผู้รักษาประตู พลังแฝงก็ ออกมาสกัดบอลโยนระยะกว้างขึ้น 1-1 เปิดบอลได้ดีคือแบบพลังแฝงมันโอเคมากเลยนะสำหรับมาเรลนอยเออร์นะ โอเคนะครับผมราคาบวก3มาอยู่ที่300กว่า M บวก5นี่ก็ไป 1,500M นะครับผมโอเค สำรองก็มีเพเลซิตนะครับผมกับ เดวิสนะอันนี้เป็นดาวรุ่งนี่ถือว่าเล่นปีกได้เล่นแบ็กได้นะครับผมก็ stat ใช้ได้นะความเร็ว speed ต้นเยอะนะครับผม มี long shot taker มี flair นะครับผมเดวิส ก็5ดาวเหมือนกันมี เลี้ยงบอลผ่านเลี้ยงบอลเร็วแล้วก็ flair นะครับผมถือว่าเร็วมากนะตัวนี้นะ โอเค stat ประมาณนี้นะ มาที่2ตัวนี้ครับ โกลองแตงโตลิโซกับอาร์ตูโรวีดาวอาร์ตูโรวีดาวนี่คือเคยอยู่นะไม่ใช่ปีปัจจุบันเคยอยู่ อันนี้ บาเยิร์นนะครับแล้วก็ไปบาซ่านะโอเค แต่2ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับความเร็วก็เท่าไหร่วะเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ97ไม่น้อยเกินไปนะครับโตลิโซ แต่เกมรับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับ2ตัวนี้นะครับผม โอเคเนาะ พลังแฝงก็โตลิโซบวก5นี่4ดาวนะมี header มี long shot มี long pass นะครับ วีดาวนี่ก็4ดาวเหมือนกันมี header long pass แล้วก็ dive into tackle นะครับราคา2ตัวนี้ โตลิโซนี่ 1,300M นะวีดาวนี่ 2,800M เลยถือว่าแพงอยู่นะครับ กลางอีกตัวนี้ก็เป็นติอาโก้นะบวก1นะครับผมคือเจ้าของไอดีเขาซื้อไว้นะก็มันอยู่บาเยิร์นเหมือนกันนี่ยังไม่ได้ตีบวกขึ้นไปนะพลังแฝงก็ประมาณนี้นะ Technical Dribbler เปิดไซก้อย flair แล้วก็เข้าปะทะได้ดีนะครับผม5ดาวด้วยนะถ้าบวก5นี่ก็จะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ บวก5นี่ก็ได้อยู่โหคุ้มบอลเลี้ยงบอลเป็นตัวทำเกมนะครับติอาโก้ นะ stat ก็ประมาณนี้นะ ราคาถ้าบวก 5 นี่อยู่ที่ 2,300M นะสำหรับติอาโกอาคันตาร่านะครับผม สำรองที่เป็นบาเยิร์นก็มีพวก อาเยนล็อบเบนนะครับผมก็ล็อบเบนนี่บาเยิร์นแน่นอนนะครับ แต่ก็ใช้ได้เลยนะครับนอยเออร์ TB นะครับเอาไว้สำรอง ไบอันเราดุบนะ TT บวก5นี่ก็เคยอยู่บาเยิร์นนะครับ มาริโอโกเซ่นะอยู่บาเยิร์นเหมือนกันนะครับ โอเค ชาคิลี่นี่ก็อยู่บาเยิร์นนะแล้วก็ไปสโต๊กนู่นนี่นั่นนะครับผม โอเคนะประมาณนี้นะครับสำหรับ full team บาเยิร์นนะปี 19 UCL นะบวก 5 นะครับผมก็เกือบครบทั้งทีมเหมือนกันนะบวก 5 นะมีหลายตัวเลยนะครับผม โอเคเนาะเป็นประมาณนี้นะ มูลค่าทีม 37,000 ล้านนะครับผมมาดูทีม color บาเยิร์นกันสักหน่อยนะ 11 คนนะครับ OVR บวก 3 เลี้ยงบอลบวก 2 จบสกอร์บวก 1 นะครับก็ถือว่า โอเคเลยนะได้จบสกอร์มานะครับผม แล้วก็ stat ตีบวกอีก ตามนี้นะโอเคนะครับผม ดูกันที่แท็กติกนักเตะกันก่อนเลยนะใช้เป็นประมาณนี้เนาะ แท็กติกทีมนะครับผมก็เจ้าของไอดีจัดไว้ก็เป็นประมาณนี้ บทบาทนักเตะกัปตันทีมนี่เป็นใคร ใครเป็นกัปตันทีม ไม่ใช่โบเต็งเหรอ เอาเป็นมุลเลอร์แล้วกันนะกัปตันทีม ลูกโทษนี่ก็เป็นเลวานแน่นอนเตะมุม เอาคินมิดไปเลยเปิดดีตัวนี้ ฟรีคิก คูตินโย เอาคูตินโยไปเปิดให้หมดเอาระยะไกลเป็นคิมมิดแล้วกันโอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมว่า full team บาเยิร์นนะปี 19 UCL บวก 5 นะครับผมจะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลยไป โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะมาดูกันว่า full team บาเยิร์นนะครับผมปี 19 UCL นะจะ โหดขนาดไหนนะครับผมก็ในชีวิตจริงนี่ก็ ชนะเชลซีมาแล้วนะครับผมนัดหนึ่งนัดแรกนะ 3-0 นะครับผมน่าจะมีโอกาสเข้ารอบอยู่นะครับผมใครที่ทำบาเยิร์นนี่ก็ถ้าเข้ารอบนี่ stat ก็จะเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับผม มา เบนจามินปาวามาให้โอ้โหเลวานดอฟสกี้ แรงมานิดนึงมา แฟสนี่ใช้บวก2ก็พอนะแต่ถ้าเป็นไปได้นี่ขั้นต่ำนักเตะนี่บวก3น่าจะโอเคนะครับจะได้ stat ตีบวกด้วย แต่บวกไม่ได้ <laughs> โอเคลูกนี้ โอ้ปาวาเจอยูเซบิโอด้วยตามมันทันเปล่าวะเนี่ย โอเคกอเลสกา มุลเลอร์ เห็นแล้วครับผม เลวานแตะไปไหนวะเนี่ย คิมมิดมาเล่นกลางรับ <laughs> รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ โจชัวคิมมิดซูเล่ ซูเล่ชนไปเพื่อนเฮ้ย โอ้โหเกือบโดน แม่งเอ้ยโรนัลโดได้สับไกล โอเคตัดเกมได้ ซูเล่ข้ามมานี่เลยให้คูตินโย โยเข้าในก่อน คูตินโยเห็นมุลเลอร์หลุด ยิงไกลแม่งเลยโอ้โหเกือบเข้า เฮ้ย เกือบเข้าอ่ะแม่งชนเสายิงโคตรหักข้อเลยแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้ว ซูเล่สวยเข้าบอลโคตรดีเลยตัวนี้ มุลเลอร์ เอาลางหลุดโรนัลโดอาราบา อาราบา ปาวาเฮ้ยโอ้โหกูตัวเฮ้ยไม่ใช่กูตัว <laughs> นอยเออร์ <laughs> เรียกผิด แม่งเอ้ย เจอกูตัวบ่อยเลยเรียกกูตัวเลย <laughs> โอ้แซจินาบรีโดนไปลูกนี้ไปสไลด์เขา เคลียร์ไปแซดโอ้โหเกือบโดน แม่งเอ้ยเรียกไปคูตัวได้ไง หล่อนช่วงนี้ กิมมิด เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ เลวานเอาหน่อยดิ เลวานโอ้โหมันนิดเดียวจริงๆมันไม่ถึงนะ คิมมิดสวย เอาหน่อยสักลูก สักลูก เลวาน ยิงโอเคครับผม1-0มาแล้ว โหกว่าจะได้ เจอดึงเสื้อด้วยโอ้โหดีนะยังได้ยิงนะครับผม มาแล้วเลวานดอฟสกี้นะครับ 1-0 มาแล้วครับลูกแรก ว่าจะมาแต่ก็มา ซูเล่โอ้โหขาแม่งยืดยาว โอเคคิมมิดอ่านเกม เฮ้ย โอเคโบเต็งเกือบไปแล้วมาเขาได้เตะมุมนะครับ เจอลาด มุลเลอร์เคลียร์ไป เฮ้ย โอเคหน่อย มาให้อันฟอนโซเดวิดนะครับดาวรุ่งเปลี่ยนมาใหม่เปลี่ยนกับติอาโก้ด้วยไปแล้วอันฟอนโซเดวิด ต้องดีดมาช่วงครึ่งหลังนี่ต้องดีด อันฟอนโซเดวิด โยนไปให้โทมัส โอ้โหไม่เอ้ยบอลย้อนหลังหมดเสียดาย โอเคซูเล่ แต่ชินาบรี นี่เลยกอเลสกาหาช่องไหลมาให้เลวานยิงครับลูกที่2เลวานดอฟสกี้ ต้องอย่างนั้นดิวะ ฟูทีมบาเยิร์น เลวานนี่ของจริงนะครับผม โอเคเลย ไออันฟอนโซเดวิดนี่ก็ เก่งดีนะเร็วดีรูปร่างก็ตัวใหญ่อยู่หนาๆ <laughs> โอเค 2-0 แล้วเลวาน2ลูก เอาแฮตทริกดิเพื่อน ติอาโก้ อันฟอนโซเดวิด วางไว้เพื่อนมันต้องอย่างนั้น ติอาโก้คันทาร่า นี่เลยอาราบาเติม มาดิเลวาน เลวาน เลวานประจำการหน่อย ฟันไหล มาได้เต็มมุม ติอาโก้โยนโค้งมาให้อ้าวเฮ้ยอ้าวอะไรกันนะ โอเคโอเค มาให้อันฟอนโซเดวิด อ้าวที่ผ่านแล้ว ปาวาสวย เอา ออเลสกา ปาวาเอาหน่อย โอเค ยัดมาติดอีก เฮ้ย ยาโอเคหน่อย ขึ้นนี่เลยทางอันฟอนโซเดวิดอย่างเดียวเลย เฮ้ยมันได้อยู่เนี่ยมันคล่องตัวอยู่เนี่ย เลวาน เลวานจ่ายให้มุลเลอร์ เลวานทำชิงโอ้โหสองตัวนี้หลุดมาแล้วเลวานปั่นแฮตทริกครับผมเลวานดอฟสกี้ มันต้องอย่างนั้นดิวะ ของจริงนะครับตัวนี้โอ้โหเลวานไม่อยู่ในฟูบาเยิร์นนี่บอกเลย โคตรโกงนะครับผมนี่อันฟอนโซเดวิด โอ้โหเอี้ยวยิงลูกนี้ยังคมเลยนะครับ 3-0 เลวานแฮตทริกนะครับผมโคตรสุด ชนมัน โบเต็งโอเคจบเกมไปนะครับผม3-0นะเลวานแฮตทริกนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะ ยอดเลยนะเลวานเอาลูกบอลกลับบ้านไปเลย โอเคก็ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe และที่สำคัญนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผมโอ้เลวานแฮตทริกว่ะโคตรโกง
Upside down.